ชาวเน็ตโผล่คำใบ้สาวเขย่ารักนางร้ายหน้าเหวี่ยงที่แท้เป็นเพื่อนดารา จากกรณีเพจดังได้ออกมาเผยถึงผัวนางร้ายหน้าเหวี่ยงควงสาวร่างเล็กไปเที่ยวฮ่องกง โดยได้เผยรายละเอียดว่าเจอจังๆเจอจะๆเห็นกับตาว้ายแรงมาก ล่าสุดอีแก้วอีคำจากทางเหนือบอกว่าเห็นสามีของนางร้ายหน้าเหวี่ยงไปกับใครไม่รู้ค่ะ หญิงสาวร่างเล็กสวยสับแบบละเอียดยิบ งานนี้เดียนก็เลยบอกอีแก้วอีคำว่าหล่อนคิดมากอาจจะเป็นผู้จัดการสาวหรือเปล่าคะ ลูกสาวเดียนก็ตอบกลับมาเลยว่าไปฮ่องกงขนาดนี้ ไปขอลูกเพิ่มหรือเปล่าคะแม่ มีตั๋วไปฮ่องกง 12 ไหมคะ ถ้ามีเดี๋ยวจองตั๋วกลับวันนี้เลยค่ะ ล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งที่ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ได้ออกมาบอกใบ้ว่าหญิงสาวที่ทำรักนางร้ายพังเนี่ยเป็นใคร โดยชาวเน็ตคนดังกล่าวเนี่ยก็ได้ชี้เป้าว่า ได้ข่าวมาว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพื่อนดาราคนดังคนหนึ่ง งานนี้ทำเอาขาเผือกทั้งหลายเนี่ยอยากรู้กันเลยทีเดียว ว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยเป็นใคร แล้วก็เป็นเพื่อนของดาราดังคนไหน งานนี้จะมีใครออกมาบอกใบ้เพิ่มอีกหรือเปล่า หรือว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เรื่องหลอกเล่นขำๆ ก็คงต้องรอดูกันต่อไป